เอาเหรอ
อันนี้คือคลิปแรกนะ อันนี้คือฟุตแรก นี่แยกฟุตด้วย วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะยี่สิบเอ็ดกำลังจะไป Dirt
เจอ
XVenture กำลังจะขึ้นเครื่องอยู่แล้วกูยังจำชื่อไม่ได้ Dirt XVenture ไปลาวครับ รอบนี้ไปที่วังเวียงเนอะพี่บุ๊ก
วังเวียงใช่
วังเวียงนอนนอนอะฮอนด้าพาไปนอนอามารีวังเวียงอ่ะแล้วอามารีสองคืนด้วย
อามา
ใช่อามารีสองคืนที่เดียวกันเลย นี่ไปเที่ยวรู้ปะเนี่ยไม่ได้ไปทำงาน รู้ปะรู้ปะว่าเขาพาไปเที่ยว
คิดไม่มา
อันนี้เราลง
ที่ที่เต็มเลย
พูดพูดใหม่ดิ
อ่ะ
พี่กี้ไม่มาเหรอ
ที่เต็มที่เต็ม
ที่เต็ม
ที่เต็ม ไม่ที่เต็มหรอก โดนตัดออกแล้วกูตัดออก
อ๋อ มึง มึง มึงมีอำนาจตัดออกเองเลยใช่ไหม
เอ้า แน่นอนสิกูมาเขาบอกให้กูจัดการกูตายกิฟออกคนแรกเลย
อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค นี่ครับ ยูนิฟอร์มการเป็น marshal Honda รองเท้า Tech สิบ Alpine Star ชุด Alpine Star เสื้อ เหมือนกันกระสุนอะ Oakley ครับ แล้วก็มีต้องมีวอลวอลนี่ต้องมีเลย วอลอยู่นี่นะ อันนี้ใส่ใส่วอลใส่โทรศัพท์ ใส่พาสปอร์ต นี่ครับ ไปกับ G-Shock กระเป๋าเดินทางเรียบร้อยฝากรถตู้ไป ยูนิฟอร์มวันนี้ รวมไปถึง Air Brake Goggle เอส เอ็ม สิบ เซเว่น ไม่เกี่ยว ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบสี่ไปเจอกันข้างล่างครับ นัดเจ็ดโมงครึ่ง โอเค ตอนนี้เราเช็คเอาท์เรียบร้อยครับ กำลังไปที่จุดรวม ทีมงาน Honda กับทางฝั่ง Trans Asia
มีใครรู้ยังเราไปไหนเราไปไหนบ้างครับมีใครรู้ไม่ไม่รู้ไหมวันนี้เราไปไหนเอ่ยอ้าวป๋าอยากไปเขมรซะแล้ว ไปไปไหนกันครับ วันนี้แย่เลย
บีฟช่วงเช้าครับ
ไปวังเวียงนะครับ ไปวังเวียงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้วันนี้วันนี้เราจะพาไปวังเวียงในทางที่พี่ๆหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยไปหลายบางท่านอาจจะเคยผ่านผ่านมานะครับ
พี่จะไปโกวิงก็ได้แต่ว่าพี่พี่จะซ่อมรถแบบมันจะไม่คุ้มเอานะพี่
นี่ถ้าโกวิงนี่ลงทะเบียนนี่โดนตัดเลยแหละ
คุณท็อปทำอะไรอยู่ครับ
เซ็ตกับขายกระเป๋าครับ
ไข่กระเป๋าได้ใบลอง
ขายกระเป๋าได้ใบหนึ่งอ่ะคิดดูแล้วกันอ่ะ
ใบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
แปดพันหก
แปดพันหก
โอ้โห แปดพันหก แล้วมาเอาค่าตัวด้วย แล้วมาขายกระเป๋าด้วย
ธรรมดา
ฮะ
ครับ วิดีโอ อ้าว ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านหนองคายครับ มารอ ข้ามฝั่งไปฝั่ง ลาว ยังไม่มีอะไรคุย Nope. สวัสดีเจ้า วันที่สองจ้า เตรียมตัวไป ออฟโรด เติมน้ำมันกันก่อนครับ เดี๋ยววันนี้จะไปน้ำตกชื่ออะไรไม่รู้ แต่เป็นทางออฟโรดประมาณ สิบสอง กิโล ซึ่งเมื่อคืน ฝนตกหนักจ้า อันนั้นคือวิว เขาเรียกอะไร วิววังเวียง ไม่เห็นอะไรมากเลย เมื่อคืนก็ถึงตอนเย็น เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว วันนี้ รถ Africa Twin หัว Alpine Star เอส เอ็ม สิบ แว่น Air Brake collab กับ Toy Design ถุงมือ Jeff Family G-Shock จาก ซี เอ็ม จี เสื้อ Honda Dirt XVenture เสื้อเวสจาก Oakley สร้อยคอจากไหนไม่รู้จำไม่ได้ กางเกง Supertech จาก Alpine Star รองเท้า Tech สิบ จาก Alpine Star กางเกงในอีติก้า ของดี ถุงเท้าโอ๊กลี่เปิดให้ดูไม่ได้ ประมาณนี้ ตอนนี้เราขับจากข้างบนเขานู้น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 เป็นทางทางทางตรงนี้ลงกันลงมาแล้วมาตรงนี้นะครับ เป็นทางขับขึ้นเขาเพื่อที่จะไปน้ำตก แก่งยุ้ย สำเนียงผิดก็ขออภัย ตอนนี้มารอลูกค้ากำลังค่อยๆทยอยทยอยตามมา มาเดินเล่นกันก่อน ถึงแล้วครับน้ำตก แก่งยุ้ย แก่งยุ้ย น่าจะเรียกถูกแหละ สุดจากทางดินมา ก็มาเดินขึ้นน้ำตกอีกสักนิดหน่อยกี่เมตรไม่รู้แหละ มันก็คงต้องมีขึ้นไปอีกอ่ะซึ่งก็ถามว่าเราจะเดินขึ้นไหมเดินครับ เพราะถ้ามารอบหน้ามาที่เดิมอีกผมก็ไปเดินแล้วไงถือว่าเดินแล้ว หอบๆนิดหน่อยอีกนิดเดียวครับเริ่มเห็นบ้างแล้วนิดหน่อยนี่ครับอุปกรณ์การเดินขึ้นน้ำตกของเรา มีทุกอย่างขี่รถมาไงก็ฝากฝากไว้แค่หมวกกันน็อกที่รถยนต์ครับ ที่เหลือเอามาหมด ถึงแล้วครับหนึ่งชั้น อีกหนึ่งชั้นแล้วกัน เดี๋ยวก็มีอีก อีกนิดหน่อย มาแล้ว เดินมาทั้งหมดก็เพื่อแค่นี้แหละครับ แค่ได้มาเห็น คือที่ไทยก็มีสวยๆเยอะแหละแต่นี่ไหนๆมีโอกาสได้มาแล้วไงตากล้องประจำทริปของเรา
มารอลูกค้าอยู่ครับ
พี่เก่งตลอน
ลูกค้าไม่มาถ่ายรูปครับ Come here before or also first time?
My first time. My second time in Laos. But
Really?
yeah, my first, second time in Laos. So right now we we at Wang Vieng, the first time for me. Wang Vieng in the park. มันประมาณนี้เนาะ ครับผม อ๋อมันลึกเหรอ ผาหนามชัยหนามไซ
หนามไซ หนามชัยแหละถูกแล้ว
หนามชัย
X A Y อ่านว่าชัย
อ๋อใช่
อ่า
ขึ้นครึ่งชั่วโมง
ลงมาอีกครึ่งชั่วโมง
ไม่รวมล้ม
ใช่
Honda Dirt Adventure ได้ยินแล้วนะไม่รวมล้ม
เช้าห้าร้อยเมตร
ฮะ
เช้าห้าร้อยเมตรใช่ไหมจะครึ่งชั่วโมงเลยนะเนี่ย
เดินช้า
เมื่อเช้าเท่าไหร่แล้วพี่
เดี๋ยวนี้เดินชันด้วย ห้าร้อยเมตร
เมื่อเช้าห้าร้อยเมตรอันนี้คือ
สามร้อย
สามร้อยเมตรแต่
จะชันกว่า
เหมือนขึ้นบันได
เชิญครับเชิญ
เดี๋ยวจะถ่ายคร่าวๆเรื่อยๆ ไปจ้าเพิ่งเริ่มต้น แค่สามร้อยเมตรเอง
จามซะเร็วเลยเพิ่งเริ่มต้น
แค่สามร้อยเมตรเอง
น้องโชว์โชว์พลังก่อน
เหี้ยขาดซะมั้ง
ยิ่งสูงสูงมันจะยิ่งได้ยินเสียง น่าจะเป็นงูเห่า
ข้างบนใกล้ถึงยอดแล้วครับ
ทางประมาณนี้นะจ๊ะ มันเพิ่งเริ่มต้น ตากล้องก็ต้องเป็น ล้มก็กลัว บ่นคนแก่เลย ว่ากล้องนี้กูเห็นแต่ตูดมึงว่ะครับ
ตะแคงพี่อย่าอย่าอย่าวางเท้าตรงๆมันจะแพท วางเท้าเอียงๆตามรอยบันไดพี่
สภาพพี่ถามแพ็คคืออะไรครับ
พี่บอกศูนย์เขาพาไปทางดินดีกว่าทีหลังอะทางปีนเขาเลย
ทุกเขาเลยครับ
เดี๋ยวเราไปเข้าห้างกันพี่ซื้อโดรนกันพี่รอบหน้า
เออเอาโดนบิน
อันนี้อันนี้อันนี้คือแบบขนานนะถ่ายแบบขนาน อันนี้คือถ่ายแบบความชัน ผาหนามชัย ว้าว นี่ตั้งกล้องเหนือขึ้นมาอยู่นะ
เข้ามาอีกนิดนี่แหละ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า มาทำอะไรกันจ้า
ต้องตอบยังไงบอกฉันที
มาทำอะไรกันจ้า
เทคโนโลยี เทคโนโลยี ถึงแล้วครับเพิ่งถึงเลย หอบหอบอยู่เลย โอ้แต่ ของดี ซึ่งข้างล่างเราเป็นอะไรนั้นก็เป็นแบบนี้แหละ โอ้ว้าว โอ้ my gosh โอ้ my gosh อีกมุมหนึ่งครับ วังเวียง
วันนี้กลับบ้านครับ วันสุดท้าย กี่โมงแล้ววะเจ็ดโมงครึ่งครึ่งจะแปดโมงแล้วมั้ง
อยู่ไหนครับเนี่ย อยู่ไหนครับเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
เมืองเงิม
เมืองเงิม มันไม่ค่อยอยากตอบแบบเงิม
ผมไม่ได้ขึ้นทางด่วน ผมขึ้นทางไม่ไม่ขรุขระ
เฮ้ยแต่แต่แต่ในป่าที่ติดมันมันก็ขรุขระอยู่นะพี่
ไม่เหลือแล้วพี่ติ ผมบอกพี่แล้ว
ซ้ายมือสุดเลยครับ
ครับ ถึงห้องที่หนองคายแล้วครับ กลับมานอนห้องเดิมที่หนองคาย ถอดรองเท้า ตอนนี้เวลา มองไม่เห็นเลยเกือบหนึ่งทุ่มแล้ว อาบน้ำไปกินข้าว เสร็จงาน กินข้าวแบบอิ่มๆ โอเค